สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันนะคะ ในคลิปวันนี้แอดมินเอาเกมมือถือแนว Racing แข่งรถ ที่บอกเลยนะคะว่าภาพโคตรสวย ต้องมีติดมือถือไว้ 2025 ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายซิ่งสายลุยกันบ้าง ก็มารับชมคลิปนี้ และจะได้เกมกลับไปเล่นอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าภาพแต่ละเกมโคตรสวย โทรศัพท์นี้แทบระเบิดกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาตัวคลิปกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ตัวเกมแรกกันเลย let's go อันดับแรกนะคะกับเกม Racing Master เกมนี้เป็นเกมมือถือจำลองสถานการณ์แข่งรถแบบเรียลไทม์ที่ตัวเกมนั้นก็พัฒนาภายใต้ขุมพลังของ Engine แห่งยุค Unreal Engine 4 และก็เทคโนโลยี Ego นะคะ ภายในเกมนั้นจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การแข่งสุดเข้มข้น ผ่านรถยนต์ที่ถูกออกแบบมาเสมือนจริง แล้วก็ยังมาพร้อมด้วยรถยนต์แบรนด์ดังๆอย่าง Ferrari Lamborghini Porsche ไปจนถึง Aston Martin กันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มฟาดฟันไปกับเล่นทั่วทุกมุมโลก นอกจากการแข่งแล้วในเกมก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้ปรับจูนและสะสมคลังคอลเลกชันรถหรูด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไหล่นะคะ ชิ้นส่วนต่างๆ ที่บอกเลยว่ามาจากผู้ผลิตชั้นนำทั่วโลกอีกด้วยนะ ก็เป็นเพื่อนคนไหนที่สนใจชอบเกมแนวแข่งรถสมจริงแบบนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกม 2 Max Drive เป็นหนึ่งตัวเกมแนว Racing นะคะ ที่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ สามารถไปกับประสบการณ์การขับขี่เดินทางของเราไม่มีวันที่สิ้นสุด เดินทางผ่านการจราจรที่คับคั่งพร้อมยังจะได้ชมบรรยากาศนะคะ และก็ทิวทัศน์ภายในตัวเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีกันมากเลยนะ ตัวเกมนะคะก็มาพร้อมด้วยคุณสมบัติ ให้เราได้เข้าถึงคอลเลกชันยานพาหนะมากกว่า 30 คัน และก็ยังสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ และที่สมจริงมากกว่านั้นก็คือจะมีวงจรทั้งกลางวันและก็กลางคืนที่สมจริง ระบบสภาพอากาศแบบ dynamic และก็การขับขี่ที่สมจริงสุดๆค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ ต่อกับเกม 3 ชื่อว่า Apex Racing เกมนี้เป็นเกมแนวแข่งรถซิ่งคุณภาพดีที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเกมนะคะ ภายในเกมก็จะมีรถให้เราได้เลือกใช้มากมาย ซึ่งสามารถปรับแต่งเองได้ในหลายส่วนนะ ตามสไตล์ของตัวเองเราแบบอิสระได้เลย ยังไม่นับโหมดที่น่าสนใจอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดออนไลน์ Multiplayer Time Attack Drift Challenge Chat System นะคะ หรือว่ากระดาน Global Leaderboard นะคะ ส่วนฉากต่างๆในเกมก็นำเสนอสถานที่จริงๆ มาให้เราได้วิ่งชมวิวกันด้วยใช่อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีฉากที่น้อยไปหน่อยนะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากทดลองนะคะ หรือว่าอยากลองเล่นดู ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันนะคะ เกมที่ 4 Racing Royale 2069 ตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Racing ที่ไม่ใช่การแข่งรถแบบทั่วไป ซึ่งตัวเกมนะคะจะมาพร้อมด้วยภาพกราฟิกสวยคม ลื่นไหลและก็ไม่ได้มา เพื่อให้เราได้แข่งรถแบบเกมทั่วๆไป แต่ก็จะมีการขับไล่ชนกันมันๆแบบสะใจ ดูแปลกใหม่ดีนะคะ และเราก็ยังต้องขับไปให้ถึงเส้นชัย โดยที่รถเราต้องไม่พังไปเสียก่อน จากการโจมตีของศัตรูข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงรถบรรทุก พร้อมกับอาวุธครบมือ ส่วนระบบอื่นๆนั้นก็ทั่วๆไปนะคะ จะเป็นพวกระบบกาชา เปิดหาชิ้นส่วนมาแต่งรถ ระบบอัปเกรด ระบบ repair แล้วก็ระบบ trophy และก็อื่นประมาณนั้นนะคะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ อันดับ 5 กับเกม Japanese Expressway Racer แน่นอนว่าตัวเกมก็ได้บอกแล้วนะคะว่าเราจะได้ไปแข่งรถทางหลวงของเมืองญี่ปุ่นนะ ที่ก็ได้อ้างอิงมาจากสถานที่จริงกันด้วย ซึ่งเราจะได้ขับรถผ่านการจราจรด้วยความเร็วสูง เผชิญหน้ากับอันตรายแล้วก็ต้องหลบเลี่ยงให้ได้ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราผ่านด่านไปได้ก็สามารถรับเงินมา เพื่อนำอัปเกรดรถของเรา บอกเลยว่าตัวเกมนี้มาพร้อมด้วยโมเดลรถที่สมจริงมากกว่า 25 แบบ มีตั้งแต่รถธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ไปจนถึงไฮเปอร์คาร์กันเลย การปรับแต่งประเภทต่างๆ ก็สามารถปรับปรุงสมรรถนะของรถเราให้เร็วขึ้น และก็มีเสถียรภาพมากขึ้นได้นะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสมจริงในการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงเครื่องยนต์ หรือว่าภาพฉากข้างหลังนะคะทำออกมาได้ค่อนข้างดี ใครสนใจก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ อันดับ 6 Rally One Race to Glory ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมแนวแข่งรถที่แอดมินแนะนำมาอีกเช่นเดียวกันนะคะภายในเกมเราจำเป็นต้องปลดล็อกรถโดยใช้สกุลเงินในเกม และก็เลือกนะคะขึ้นอยู่กับความยากของการแข่งขัน รถนั้นถูกแบ่งออกเป็น 6 ประเภทตามประเภทของการแข่งขันที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Classic World Rally Rally Cross Legend Group B และก็โบนัส รถที่ดีที่สุดจากแต่ละหมวดหมู่ก็จะได้รับการจัดอันดับด้านล่างนะคะ โดยขึ้นอยู่กับสถิติพื้นฐาน ความเร็ว เทอร์โบ และก็สภาพ ซึ่งการปรับแต่งแต่ละอย่างก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละบุคคล เอาเป็นว่าใครที่อยากจะแข่งรถแรลลี่แบบนี้นะคะ ดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ค่ะ ต่อกับเกม 7 ชื่อว่า CarX Drift Racing 3 ตัวเกมนี้ก็มาถึงภาคที่ 3 กันแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทดลองเล่นก็สามารถกลับไปเล่นภาคที่ 1 กันก่อนกันได้นะ ตัวเกมนี้นะคะก็บอกเลยว่าโดดเด่นในเรื่องของกราฟิก วิธีการบังคับ และก็การปรับแต่งมากๆเลย มีรถให้เราได้เลือกมากกว่า 60 รุ่น และก็ชุดแต่งรถให้เลือกมากกว่า 3,000 แบบ เพื่อให้เราได้สามารถสร้างรถดริฟต์ในฝันได้ ตัวเกมนี้ก็จะท้าทายให้เราจำลองการ drift ที่สมจริงนะคะ พร้อมด้วยระบบความเสียหายของตัวรถที่ตอกย้ำความสมจริง และในภาคนี้ก็ยังได้เพิ่มโหมดแคมเปญพิเศษถึง 5 แคมเปญ ซึ่งแต่ละแคมเปญนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ และก็วัฒนธรรมของการ drift ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ซึ่งมีต้นกำเนิดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี 1970 สาย drift สายซิ่งนะคะ ต้องห้ามพลาด อีกหนึ่งตัวเกมที่เป็นตำนานมากๆ และก็ยังน่าเล่นมาถึงทุกวันนี้ก็คือ Asphalt Legends Unite ตัวเกมนี้เป็นเกม racing นะคะที่มีชื่อเสียงระดับตำนาน ซึ่งในด้านเกม Rolf นะคะ ก็ได้ทำการปรับปรุงตัวใหม่ ยกเครื่องใหม่ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อให้ใช้ไรกว่าเดิม รูปแบบการเล่นต่างๆ ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับ Asphalt 9 ซึ่งก็ตัวเกมนะคะค่อนข้างที่จะเล่นง่าย มีระบบ auto ให้เราได้คอยกดแคป drift หรือว่าในตัวชิวๆเท่านั้น ในส่วนของระบบอื่นนะคะ ก็จะเต็มครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกรถใหม่ๆโหมด multiplayer โหมดอีเวนต์ประจำวัน และก็อื่นมากมายในเรื่องของด้านกราฟิกก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เกมนี้เขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจหรือว่าคิดถึงเกม Asphalt นะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับ 9 กับเกม Drive Zone Online เกมนี้เป็นเกมมือถือนะคะในแข่งรถที่มาพร้อมด้วยแผนที่แบบ Open World ซึ่งเริ่มต้นมาเพื่อนๆจะต้องทำการซื้อรถ แต่งรถแล้วก็ไปแข่งขัน PVP ร่วมกับคนอื่น เมื่อแข่งขันจบนะคะ เกมเมอร์ก็จะได้รับเงินรางวัล เพื่อนำไปซื้อรถคันใหม่หรือว่าอัปเกรดรถให้แรงขึ้น จุดเด่นของเกมนี้จะอยู่ที่ว่ามีระบบการตกแต่งรถที่ค่อนข้างจัดเต็ม โดยเพื่อนๆก็สามารถดัดแปลงรถในส่วนกระจังหน้า กระจังหลัง ไฟหน้า สปอยเลอร์ และก็อื่นมากมาย ในส่วนของโหมดการเล่นก็ไม่แพ้กันนะคะ มีให้เลือกเล่นหลากหลายมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด race การแข่งขันประลองความเร็วทั่วไป การแข่ง drift การแข่งเส้นทางตรง และก็การแข่งแบบ stunt นะคะผาดโผนถ้าหาเกมแนวแข่งรถที่ครบครันแบบนี้บอกเลยว่าเอาตัวเกมนี้ไปเล่นกันดูได้ค่ะ แล้วเกมสุดท้ายสำหรับอันดับ 10 ของเรานะคะ จะมีชื่อว่า Dream Road Multiplayer อาจจะเคยแนะนำไปบ้างหลายหัวข้อแล้วนะคะ แต่สำหรับในหัวข้อของการแข่งขันรถ บอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้ เกมนี้ก็จะให้เราได้ดำดิ่งนะคะสู่โลกที่สมจริง ก็จะได้รับบทเป็นนักแข่งรถบนท้องถนน เพื่อเพลินไปกับอิสระและก็อะดรีนาลีน ซึ่งตัวเกมก็สามารถแข่งขันออนไลน์กับเพื่อนๆได้ค่ะ กราฟิกในตัวเกมนี้ทำออกมาได้ละเอียดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในตัวเกม มาด้วยวงจรกลางวันและก็กลางคืน มีหลายมุมมองที่เราสามารถเล่นได้ ก็คือจะมีมุมมองบุคคลที่ 1 และก็มุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งมุมมองบุคคลที่ 1 นะคะ เราจะได้เห็นคอนโซลภายในรถค่อนข้างที่จะละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเทอร์โบ แสงไฟ ไฟเลี้ยวต่างๆ นั่นเองค่ะ ถ้ากำลังมองหาเกมแข่งรถที่มีภาพสวยขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวเกมนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 10 อันดับที่แอดมินขนมาให้เพื่อนๆ มาพร้อมด้วยคุณภาพกราฟิก รูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างสมจริง และก็ประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการแนะนำเกมมือถือกันต่อไปด้วย อยากให้แอดมินแนะนำเกมไหนนะคะ หรือว่าแนวไหนสไตล์ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แอดมินจะได้รวบรวมเกมคุณภาพดีๆนะคะ มาฝากกันนั่นเองค่ะ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ